LUPROMAX คือน้ำมันเครื่องยุคใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้เป็นน้ำมันเครื่องอเนกประสงค์อย่างแท้จริง มีส่วนผสมของสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีทนความร้อนสูง หรือ Heat Activate Technology ที่ทนความร้อนสูงสุดถึง 450 องศา ซึ่ง LUPROMAX เป็นแบรนด์เดียวในโลกที่ได้รับมาตรฐานนี้สำหรับสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์จะแทรกตัวตามรอยสึกหรอของผิวโลหะภายในเครื่องยนต์เพื่อให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น ช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ถึง 50% รวมถึงลดการเสียดสี และลดความร้อนภายในเครื่องยนต์อย่างรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากองค์การนาโต้เพื่อให้ใช้เป็นยุทธภัณฑ์ทางการทหาร มีตราสัญลักษณ์รับรองโดย Green Technology รวมถึง RoHS นอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบ LUPROMAX World Record โดยการเติมสารเสริมประสิทธิภาพสตาร์ทเครื่อง รวมถึงถ่ายน้ำมันเครื่องออก ซึ่งสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่มีน้ำมันเครื่องได้ระยะทางกว่า 283 กิโลเมตร ถือเป็นบททดสอบที่ยืนยันประสิทธิภาพที่ดี รวมถึงความคุ้มค่าของน้ำมันเครื่อง และสารเคลือบ LUPROMAX